สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในป่านะครับกำลังเดินทางไปเก็บ นะเงาะป่านะครับ ทุกคน เงาะป่าที่มีเปลือกสีเหลืองนะครับ ไม่รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะ เป็นเงาะป่าที่รสชาติเนี่ยหวานนะทุกคน แล้วก็มีเปลือกสีเหลืองนะครับ แล้วก็ลูกไม่ใหญ่นะ ผมพูดเนี่ยอาจจะดูงงๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคย เจอนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปชมดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะครับนะลักษณะของเงาะป่าที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในป่าลึกนะครับ ทุกคน ป่าที่นี่ก็ เป็นป่าลึกนะครับ ทุกคน ฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกไปเมื่อสักครู่นะครับ ทุกคนนะ ถ้าผมเดินมานะครับ ไวกว่านี้เนี่ยเปียกฝนแน่นอนนะ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินมา มีต้นไม้นะครับ ล้มขวางทางแล้วทุกคนนี่ ขวางทางเดินเลยนะครับ ดูจาก ร่องรอยเนี่ยล้มยังไม่นานนะต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็มีคนที่มาเดินก่อนหน้าผมแล้วนะครับ เขาตัดกิ่งไม้ไปแล้วนะครับ เพื่อให้เดินต่อได้นะครับ ทุกคน เป็นทางเดินนะครับ โอ้ โอ้หักยอดเลยทุกคน โอ้คือแบบว่าลมเนี่ยแรงมากเลยนะต้นไม้ต้นนี้คือต้นไม้สดนะครับ ทุกคนก็สามารถที่โค่นลงมาได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทุกคนจะซูมให้ดูนะตรงนู้นนะครับ หักตรงยอดเลยนะทุกคน นี่ทุกคน ฟ้าผ่าหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน นี่หัก คือ ต้นไม้ที่มันหักแบบนี้เนี่ย ผม ยังไม่ค่อยได้เจอนะทุกคน หักครึ่งครึ่งท่อนเลยนะทุกคน ส่วนมากเนี่ยที่เจอเนี่ยจะหักแต่กิ่งนะ เป็นทางเดินนะครับ ส่วนมากที่เจอเนี่ยจะหักแบบว่ากิ่งนู้นกิ่งนี้นะครับ แต่นี้หักแบบ ทั้งต้นเลยนะทุกคน หักแบบว่าตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยผมดูนะครับ ทุกคน คือกิ่งของเขาเนี่ยไม่เปราะนะ ไม่เหมือนต้นไม้ใหญ่นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะกวงนะ นี่เราเดินก็ต้องระวังนะครับ คิดว่าน่าจะ ฟ้าผ่าครับทุกคน ถ้าฟ้าไม่ผ่าเนี่ย คงไม่หักแบบนี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมเดินมานะครับถึงต้นเก่าลัดป่านะครับทุกคน ที่เคยมาถ่ายคลิปนะครับเก็บ ทุกคนตอนนี้คือ ต้นเก่าลัดนะครับ โดนลมพัดนะครับทุกคนกิ่งเนี่ยหักนะ หักไปกิ่งใหญ่เลยนะครับทุกคนดู นี่ แล้วก็ยังมีลูกนะครับทุกคน ยังมีลูก ลูกอ่อนๆนะ ที่เป็นชุดสองนะครับกำลังจะออกลูกนะครับนี่ ต้นเกาลัดป่านะทุกคน แล้วก็มีดอกเนี่ยเต็มต้นเลยนี่แหละครับทุกคนที่ผมบอกนะ ส่วนมากเนี่ยถ้าต้นไม้มันจะหักเนี่ยมันจะหักกิ่งอย่างนี้นะถ้าลมพัดนะครับ แต่ต้นที่เราเดินผ่านมาแล้วก็เจอเมื่อกี้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าฟ้าผ่านะทุกคน หักหมดเลยทุกคนดู กำลังออกลูกแบบอ่อนๆเลยนะครับ เปลือกของเขาก็จะเป็นน้ำหนามแบบนี้นะครับทุกคน เป็นหนามแบบนี้นะครับ แล้วก็โดนฝนเนี่ยเขาดูนะทุกคนมันแตกออกนะครับ โอ้หักไปสองกิ่งเลยนะทุกคน ลมพัดนะครับกิ่งเขาหนักเกินนะ ไปทางต่อครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอลูกไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับทุกคนที่อยู่ในป่านะ ผมเนี่ยลืมชื่อไปแล้ว ลูกสีเขียวเนี่ยคือยังไม่สุกนะทุกคน ลูกสี เปลือกเนี่ยจะออกเหลืองๆเนี่ยสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะทุกคนรสชาติเนี่ยคือเปรี้ยวมากๆนะครับ มันมีทั้งลูกดีแล้วก็ลูกเสียนะทุกคนลูกเมื่อกี้เสีย เปรี้ยวจริงครับทุกคน ลักษณะของลูกก็จะเป็นแบบนี้ครับ เปรี้ยวปิดเลยครับทุกคนนะ เหมาะกับแบบว่าจิ้มพริกเกลือกินมากกว่านะทุกคน ผลไม้ป่าพวกนี้นะครับ ไม่เหมาะกับการกินแบบ ถ้าลงป่าแล้วเอาไปชิมนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ลงป่าแล้วเอาไปกินนะครับ อย่างนี้นะทุกคนกินเพื่อประทังชีวิตเนี่ย น่าจะไม่เหมาะนะครับ กับผลไม้ชนิดนี้นะ เปลือกภายนอกเนี่ยจะคล้ายๆกับ พุทรานะทุกคน แต่เม็ดข้างในเนี่ย ผมว่าเหมือน ลูกกระท้อนนะ นี่ทุกคน เป็นเหมือนกระท้อนนะครับ เราจะกินเนื้อของเขาไม่หมดนะกินได้แค่นิดเดียวนะครับ ออกเดินทางต่อครับ ผม เดินมานะครับทุกคนมาเจอ ลูกไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับทุกคน ที่เกิดตามเป็นเถานะทุกคนคล้ายๆกับเถาวัลย์นะครับเป็นลูก แบบว่ามีลูกเป็นลูกไม้นะครับทุกคน ไม่น่าจะกินกันนะทุกคนลูกไม้ชนิดนี้ ยังไม่เคยเห็นใครกินนะครับ ไม่มีกลิ่นอะไรด้วยทุกคน คือดูลักษณะเนี่ยผลที่สุกนะครับจะเป็นสีแดงนะ นี่ผลที่ยังไม่สุกเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ เป็นลูกไม้ที่เกิดตามเถานะครับทุกคน เป็นเถาวัลย์นะครับเนี่ย แล้วจะขึ้นเป็นพวงๆนะทุกคนนี่ ขึ้นอย่างนี้นะครับ พวงๆเลย ลูกไม้ลักษณะแบบนี้ก็ยังไม่เคยเห็นใครกินนะทุกคน เยอะมากครับ ก็ ลูกไม้ในป่าเนี่ยมีทั้ง นะที่ เรากินแล้วมีประโยชน์แล้วก็เป็นพิษนะครับทุกคน ที่มีพิษก็มีนะ กินแล้วอาจจะเมานะถ้าเราไม่รู้จักจริงๆนะครับ ก็ไม่ควรที่จะกินนะครับแบบมั่วซั่วนะ ครับทุกคนก็ข้างหลังผมเนี่ยเป็นหน่อไม้ป่านะครับทุกคน หน่อ เป็น นี่ทุกคน ก็ ไผ่ชนิดนี้เนี่ย ไม่เคยเห็นใครกินกันนะทุกคนนะ ผมเนี่ย เคยถามนะครับว่าเคยถาม นะผู้ใหญ่นะ เคยถาม ผมเนี่ย เคยถามนะครับนะ คนที่คนแก่คนเฒ่านะครับทุกคน เขาก็บอกว่ารสชาติเนี่ยจะขมนะไม่นิยมกินกันนะครับแต่ กินได้ไหมกินได้นะครับผมถามนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะครับ แต่ ยังไม่เคยเห็นใครกินนะทุกคน มันก็อาจจะจริงนะครับทุกคนรสชาติเนี่ยอาจจะขมแล้วก็ถ้าตัดมาเนี่ยหน่อเนี่ยจะออกสีแดงนะครับ ไผ่ในป่าก็มีหลายชนิดเหมือนกัน แถวบ้านเนี่ยไผ่ยังไม่ออกนะทุกคนแต่ในป่าลึกแบบนี้เนี่ย ฝนตกดีกว่านะ ทำให้ หน่อของเขาเนี่ยออกไวนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอกับเห็ดเมานะครับทุกคน ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเห็ดเมานะเขาไม่กินกันนะครับ ก็มีพี่ๆบางคนครับนะ ก็สงสัยนะครับผมอาจจะถ่ายรูป นะครับถ่ายวิดีโอนะครับที่เป็นรูปเห็ดหรือว่าผลไม้ป่านะ อันไหนที่ผมเคยกินก็จะบอกว่าเคยกินนะครับอันไหนที่ผมไม่รู้จัก ผมก็บอกว่าไม่รู้จักนะทุกคน แต่เห็ดชนิดนี้ก็ยังไม่เคยเห็นใครกินเหมือนกันเป็นเห็ดเมานะครับทุกคนเห็ดในป่าเนี่ยคือ <coughs> ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับจะออกเยอะมากนะครับ เห็ดเมานะครับทุกคน เขาไม่กินกันนะครับ โอ้โหมีเยอะมากครับทุกคนตามพื้น นี่ โอ้เยอะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่นะครับทุกคน น่าจะใช่ทุกคน โอ้ นู่นทุกคนเจอแล้ว นู่นครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน โอ้ทุกคนต้นเนี่ยอยู่บน เขานะครับ จะมองภาพมันแตกนะทุกคนไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ครับทุกคนนี่ เดี๋ยว นั่งพักก่อนสักแป๊บนึงขึ้นไปข้างบนครับ ไปครับทุกคน โห รกมากๆเลยไม่มีทางขึ้นครับ ทุกคนมีผักเลี้ยงด้วยครับ นี่ผักเลี้ยงนะ ยอดอ่อนๆนะแดงๆเลยนะ ไม่ใช่เป้าใหม่แล้วนะทุกคน ลื่นครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นทางชันนะ มองไกลๆเนี่ยสุกแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าใต้ต้นเนี่ยสุกยัง อุ้ยทุกคน มีร่องรอยของสัตว์ป่ามากินนะทุกคน นี่ ทุกคน เปลือกของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับลำไยนะ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นนะ เดี๋ยวจะขึ้นไป ข้างบนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่บนต้นเงาะป่าแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าแถวบ้าน นะคนดูเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับแถวบ้าน ผู้ชมนะครับทุกคนนะ นี่เป็นเงาะนะครับทุกคน บ้านผมเนี่ยเรียกว่าเงาะป่านะผลของเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับคล้ายๆกับ ผลลิ้นจี่นะแต่เป็นสีเหลือง ไม่ใช่คล้ายทุกคนเหมือนเลยนะครับแล้วก็เนื้อข้างในก็เป็นสีเหลือง เปลือกของเขาเนี่ยจะแข็งหน่อยนะข้างใน หวานมากทุกคนหวานจริงครับ หวานมากแต่เนื้อเนี่ยน้อยนะครับทุกคนแล้วก็เนื้อของเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะ นี่แหละครับทุกคนเป็นผลไม้ป่านะ ถ้าเราหลงป่าเนี่ย ผลไม้พวกนี้เหมาะกับ กินก็ได้อยู่ทุกคนไม่เหมือน อีกแบบหนึ่งนะที่รสชาติเปรี้ยวนะอาจจะเป็นกรดนะครับทุกคน เราหิวเนี่ยเราไม่ควรที่จะกินของเปรี้ยวนะครับ กินพวกนี้ดีกว่าทุกคน ยิ่งกินของพวกนั้นนะครับยิ่งเป็นผลไม้ที่มีกรดนะทุกคน อาจจะทำให้ปวดท้องมากขึ้นนะ ผลไม้ป่าครับ เงาะป่านะสีเหลืองครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ดีที่ต้นไม่ใหญ่นะทุกคน ถ้าต้นใหญ่นะผมคงขึ้นมาไม่ถึงครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะลื่นเลยนะครับทุกคนหลังฝนตกแบบนี้นะ ได้แล้วครับทุกคน เป้าหมายของเราวันนี้ ทุกคน ก็แถวบ้าน พี่ FC นะครับเรียกว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะ บ้านผมก็เรียกว่าเงาะป่านี่แหละครับทุกคน จะออกช่วงนี้นะ ผลก็อร่อยอยู่ทุกคนหวานนะครับหวานมากๆแต่เนื้อมันจะน้อยไปหน่อยนะ ถ้าใครหลงอยู่ในป่านะครับเจอผลไม้ชนิดนี้ก็สามารถกินได้นะ ถ้าผมรู้จักนะครับถ้าผลไม้ชนิดไหนที่ผมรู้จักแล้วก็เจอในป่าเนี่ย อันไหนที่กินได้หรือว่ากินไม่ได้ก็จะบอกนะครับ หรือว่าอันไหนที่ต้องเอาไปต้มก่อนนะครับหรือว่าอันไหนที่กินได้เลยก็ผมจะบอกนะ มีพืชผักหลายชนิดนะครับทุกคนในป่าเนี่ยที่สามารถ กินได้เลยก็มีที่กินไม่ได้ก็มี ดูเหมือนว่าฝนเนี่ย จะมาอีกรอบนะครับทุกคน ผมเนี่ยคงต้องลงจากต้นไม้แล้วนะครับ ต้องรีบเดินทางต่อนะทุกคน รีบลงแล้วครับ อยู่นานไม่ได้ครับ เดี๋ยวฝนมา อุ้ย เป้า อุ้ย เกี่ยวกางเกงขาดเลย โอเคทุกคน ถึงข้างล่างก็ปลอดภัยครับ เป้าหมายของผมวันนี้ก็พาทุกคนมาดูแค่นี้ครับทุกคน พามาดูเงาะป่าที่ผมบอกนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ลงมาถึง ใต้ต้นไม้แล้วนะครับ ก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า ยิ่งค่ำเนี่ยมันก็ยิ่งอันตรายนะครับทุกคน อันตรายจากสัตว์ป่านะครับ ไม่ก็เราเนี่ยอาจจะ มองไม่เห็นแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันจะมืดซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ เย็นมากแล้ว โอ้ 5 โมงเย็นแล้วครับทุกคน 17 นาฬิกานะ ผมมีเวลาอีกแค่ ชั่วโมงครึ่งครับ เดินทางนะครับ ต่อนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางต่อแล้วนะครับ จะเดินทางไปที่บ้านป่านะทุกคน